เด็กคนนั้นถูกรังแกที่โรงเรียนมาเป็นเวลานาน หลังจากถูกทรมานมาหลายเดือน ในที่สุดก็ทนความอัปยศไม่ไหว จึงเลือกที่จะกระโดดสะพานเพื่อจบชีวิตตัวเอง เมื่อเห็นรถบรรทุกแล่นเข้ามาใต้สะพาน เขาไม่ลังเลที่จะกระโดดลงไป และในขณะนั้นเอง บังเอิญมีนักเลงใหญ่ผ่านมาเห็นพอดี ในที่สุดก็ช่วยเด็กชายคนนั้นไว้ได้สำเร็จ แต่วินาทีต่อมาอุบัติเหตุก็เกิดขึ้น เมื่อผมฟื้นขึ้นมา ผมก็ตกใจมากที่พบว่าตัวเอง กลายเป็นเด็กชายที่กระโดดสะพานไปแล้ว ปรากฏว่าเราสองคน ในช่วงเวลาที่เด็กชายกระโดดลงไป ได้สลับวิญญาณกัน ทันทีที่เขายังรู้สึกเหลือเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนั้น เขาก็ได้ยินเสียงลูกน้องเออโวยวายนอกห้อง เมื่อเขาเปิดประตูห้อง กงซิ่งย้อมสีชา อืมตรงสุด
어,그래, 동수야.
คิดว่าตัวเองกำลังฝันไป หมัดนี้ทำให้เขาตื่น ข้ายังได้ยินน้องชายจงเจ๋อบอกว่ามันเป็นคนฆ่าพี่ใหญ่เดบา ยังไม่ทันเข้าใจอะไร ก็ถูกตรงสุยลากไปต่อหน้าป้ายวิญญาณของตัวเอง บังคับให้มันสำนึกผิดต่อหน้าป้ายวิญญาณของพี่ใหญ่เดบา ขอบคุณบุญคุณที่ช่วยชีวิตของเขา เดบารับความจริงที่ว่าตัวเองตายแล้วไม่ได้ในทันที พวกเจ้าว่าใครตาย ใครอนุญาตให้พวกเจ้าจัดงานศพ ข้ายังไม่ตาย ข้ายังมีชีวิตอยู่ ลากให้เด็กเน่าออกไป ให้เด็กเน่า นี่ เพราะตอนนี้ข้าเป็นแบบนี้หรือ แกถึงจำข้าไม่ได้ ข้าจำแกได้อยู่แล้ว เพราะพี่ใหญ่ของฉันแกถึงรอดตายมาได้ ยังไม่รู้จักบุญคุณ ยังมาดูถูกคนที่ตายไปแล้วอีก ไอ้สารเลวอย่างแก เหมาะที่จะฝังอยู่ที่สุสานดอกทานตะวัน ไปกับฉันไอ้หน้า ท่านประธานที่นั่งอยู่ข้างๆ ไม่อยากให้มีเรื่องมีราวอะไรเพิ่ม รีบห้ามจงเจอออกไป
야,
ฮัลโหล
그 몇 자리
สุสานนั่น
가서 돈 으로 불 러라.
เอาเงินคืนมา
나 다시
ผมจะรอดกลับมา กลับมาทำไม คนที่ควรกลับมาคือพี่ชายฉัน เดอปาไปที่ห้องเก็บร่างของตัวเอง เขาอยากกลับไปเข้าร่างเดิมของเขา แต่เขาไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไง เขาทำได้แค่กอดร่างของเธอไว้ หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เธอจากไปแล้ว ถึงจะจับมือหรือกอดก็ไม่มีประโยชน์ มันกลับไปไม่ได้อีกแล้ว เว้นแต่ว่าเขาจะสามารถย้อนเวลากลับไปได้ เว้นแต่ว่าคุณจะสามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่ดูเหมือนว่าวิธีนี้จะไม่ได้ผล แล้วเขาก็ไปที่สะพานลอยที่เกิดเรื่องในตอนนั้นอีกครั้ง เขาเลียนแบบเด็กผู้ชายกระโดดลงมาจากสะพาน หวังว่าทำแบบนี้จะสามารถแลกเปลี่ยนร่างกายของตัวเองได้ มีมี่ในที่สุดก็มี เดบาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งแรกที่ต้องทำคือหากระจก มองเห็นตัวเองในกระจก ยังไม่กลับมาเป็นปกติ แถมขาหักอีกข้าง เขารีบลุกขึ้นเพื่อจะไปงานศพ แต่มันจบไปแล้ว งานศพของคิม ดีเบอร์ พวกหัวโจกพวกนั้น ก่อนเกิดระเบิดเขายังมาหาพี่ชายเลย บอกว่านั่นเป็นโอกาสสุดท้าย หวังว่าเขาจะขอโทษพี่ชายอย่างจริงใจ แต่นั่นก็เป็นเรื่องเมื่อสามวันที่แล้ว พักผ่อนเถอะพักผ่อนเถอะ ตอนนี้เดบาสับสนมาก ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป มองท้องฟ้ายามเย็นเขาครุ่นคิดอย่างเงียบๆ กลับไปที่ห้องเขาคิดกับตัวเองว่า ตอนนี้ทำได้แค่ยอมรับร่างกายที่อ่อนเยาว์นี้ และใช้ชีวิตต่อไป ในขณะที่เดบากำลังคิดอยู่ว่า เด็กผู้ชายกระโดดสะพานใหญ่ขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีญาติ ทำไมไม่มีญาติมาเยี่ยมเขาเลย ในขณะนั้นเองจากข้างนอก ผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่งเดินเข้ามา ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นแม่ของเด็กคนนั้น เดบาถึงกับทำอะไรไม่ถูกชั่วขณะ ตอนนี้แม้แต่จะทักทายยังไม่รู้จะทำยังไงเลยหรือ สวัสดีครับ นาย นายกำลังยั่วโมโหฉันอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ตรงนั้น แม่กับลูกมีอะไรไม่พอใจพ่อหรือ ไม่ใช่แค่สองคน ทำไม ถึงได้หาทางแกล้งพ่ออยู่เรื่อย ดึกดื่นป่านนี้ ทำไมลูกถึงอยู่ตรงนั้น ถามหลาน แม่หลานสั่งให้หลานทำแบบนี้ใช่ไหม ก็ได้ นายคิดว่าถ้าท่านประธานรู้เรื่องนี้ เขาจะไปพบแม่ลูกนายหรือ ที่นายทำทั้งหมดนี้แค่อยากเรียกร้องความสนใจใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นบ่นพึมพำแล้วก็ออกจากห้องพักผู้ป่วยไป ผู้หญิงคนนี้อารมณ์เสียจัง เพื่อที่จะสืบประวัติของเด็กคนนี้ เดบาเห็นแท็บเล็ตวางอยู่บนโซฟา หลังจากปลดล็อกด้วยการจดจำใบหน้า เขาเจอบันทึกของเด็กคนนั้น ปรากฏว่าเด็กคนนั้นชื่อซ่งหลี่ เสียน ที่โรงเรียนเขาถูกรังแกมานาน ตอนแรกพวกนักเรียนที่รังแกเขา บังคับให้เขาขโมยไวน์ที่บ้าน
后面又让他偷家里的珠宝。当他告诉对方
พอเขาบอกพวกนั้นว่า
家里已经没有东西可偷的时候，又让他去偷商店里的香烟。
ที่บ้านไม่มีอะไรให้ขโมยอีกแล้ว พวกนั้นก็บังคับให้เขาไปขโมยบุหรี่ที่ร้าน
只要他拒绝，
แค่เขาปฏิเสธ
随之面临他的就是
สิ่งที่เขาต้องเจอคือ
永无止境的殴打。
การถูกซ้อมไม่หยุดหย่อน
这天，他发现崔世静
วันนั้นฉันพบว่าชเวซอกคยอง เรียนห้องเดียวกัน
跟他分到同一个班里，宋立宪非常高兴，因为他一直想和崔世静成为朋友。但是他看崔世静的时候，
ซงลิเซียนดีใจมาก เพราะฉันอยากเป็นเพื่อนกับชเวซอกคยองมาตลอด แต่เมื่อฉันมองไปที่ชเวซอกคยอง
被洪载明看见了，
ฮงแจมินเห็นผมเข้าแล้ว
就是长期欺负他的那个同学。洪载明到处传播他是跟踪狂。
ไอเด็กนักเรียนที่ชอบรังแกผมนั่นแหละ ฮงแจมินไปป่าวประกาศทั่วว่าผมเป็นพวกตามตื้อ
那之后，所有同学都躲着他，
หลังจากนั้นนักเรียนทุกคนก็หลีกเลี่ยงผม คนทั้งโรงเรียนต่างพากันนินทาผม
全校的同学都对他指指点点。洪载明为了让大家取乐，把他当成箭靶，
ฮงแจมินทำให้ผมกลายเป็นแพะรับบาป เพื่อให้คนอื่นสนุก
最终在精神和肉体的双重打击下，
สุดท้ายภายใต้แรงกดดันทั้งทางจิตใจและร่างกาย
他选择结束自己的生命来解脱这一切。
เขาเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากทุกสิ่ง หลังจากที่ได้อ่านบันทึกของซ่งลี่เซียน
看完宋立宪的日记，德巴愤怒到把平板掰碎。
เดบาโกรธมากจนทุบแท็บเล็ตแตก ในนาทีนี้เดบาก็เข้าใจในที่สุด
这一刻，德巴终于明白为什么老天
ว่าทำไมสวรรค์
让他和这个男孩互换灵魂。德巴来到宋立宪的家里，刚走进家里，
ถึงให้เขาและเด็กคนนี้สลับวิญญาณกัน เดบาไปที่บ้านของซ่งลี่เซียน พอก้าวเข้าบ้าน ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง
就有一个女人上前来嘘寒问暖。女人是他家里的保姆。
ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่บ้านของเขา
原来宋立宪还是一位富二代，他的父亲是一位财阀，母亲是一位明星，
ที่แท้ซ่งลี่เซียนเป็นคุณชาย พ่อของเขาเป็นมหาเศรษฐี เพียงแต่เขาเป็นลูกนอกสมรส แม่ของเขาก็ถูกพ่อปิดบังเอาไว้ ทุกวันเธอจะดื่มเหล้าจนเมามาย ครั้งที่แล้วที่มาเยี่ยมที่ห้องพักผู้ป่วย คือเลขานุการของคุณพ่อของเขา ได้รับมอบหมายให้ดูแลสองแม่ลูกโดยเฉพาะ ทุกครั้งที่มาเลขานุการจะนำเหล้ามาด้วยเยอะมาก คนรับใช้สงสัยว่าเลขานุการจงใจ
让宋立宪的母亲对酒产生依赖。从保姆口中得知，
ทำให้คุณแม่ติดเหล้า ฉันทราบจากคนรับใช้ว่า
原来会长的夫人
ภรรยาของท่านประธานต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพราะป่วย
因病住院，
ดูเหมือนเธอจะอยู่ได้อีกไม่นาน
好像已经时日无多。而宋立宪是会长唯一的儿子，所以一旦会长夫人过世，
และซงลี่เซียนเป็นลูกชายคนเดียวของประธาน ดังนั้นเมื่อภรรยาของประธานเสียชีวิต
宋立宪的母亲
แม่ของซงลี่เซียน
就可以凭借宋立宪这个儿子上位。
เธอก็จะสามารถใช้ลูกชายของเธอซงลี่เซียนขึ้นมาแทนที่ได้
而会长秘书
ส่วนเลขาของประธาน
也同样觊觎会长夫人的位置，
ก็อยากได้ตำแหน่งภรรยาประธานเช่นกัน
所以处处与母子二人作对。以目前的情况来看，
จึงมักจะปะทะกับแม่ลูกคู่นี้เสมอ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน
宋立宪和他的母亲处境如履薄冰，
ซงลี่เซียนและแม่ของเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก
但对于混迹黑社会的德巴来说，
แต่สำหรับเต๋อป่าผู้ที่คลุกคลีอยู่ในโลกมืด
这都不算什么事。
เรื่องนี้ถือว่าเล็กน้อยมาก
接下来，德巴想让宋立宪获得新生，
ต่อไปเต๋อป่าต้องการให้ซงหลี่เซียนมีชีวิตใหม่ เริ่มจากทรงผมของเขาก่อน
首先就是他的发型。来到理发店，换了一个帅气阳光的发型，
ไปที่ร้านตัดผม เขาได้เปลี่ยนเป็นทรงผมที่ดูหล่อเหลาและสดใส
还去商场给自己挑选了一件风衣。
เขาไปที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อเลือกซื้อเสื้อแจ็คเก็ต
然后他去了书店。
หลังจากนั้นเขาก็ไปที่ร้านหนังสือ
作为黑帮大哥，他中学都没有毕业，
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าแก๊งเขาเรียนไม่จบแม้แต่มัธยมต้น
在灵魂互换之前，他还专门给自己请了老师。
ก่อนที่จะสลับวิญญาณ เขาถึงกับจ้างครูสอนพิเศษมาสอน
德巴唯一的梦想
ความฝันเดียวของเดอปาคือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้
就是能考上大学，而会长让他接替自己的位置，让他放弃平时的学习，把心思放在社团的业务上，这让德巴心情烦躁，
แต่หัวหน้าแก๊งต้องการให้เขารับช่วงต่อ บังคับให้เขาเลิกเรียน การที่ต้องจดจ่ออยู่กับงานของสมาคม ทำให้เดบารู้สึกหงุดหงิด
所以
ดังนั้น
他一个人开车出去兜风，
เขาจึงขับรถออกไปคนเดียว และได้พบกับซ่งหลี่เซียนที่กำลังจะกระโดดสะพาน
遇见了跳桥的宋立宪。如今能够光明正大的学习，
ตอนนี้เขาสามารถเรียนได้อย่างเปิดเผย
德巴也是非常开心。
เดบาก็รู้สึกดีใจมาก เขาซื้อหนังสือที่ร้านหนังสือ
在书店都买书籍时，
ตอนที่ฉันกำลังซื้อหนังสืออยู่ที่ร้านหนังสือ
遇见了宋立宪的同学崔世静。
ก็ได้เจอกับชเวเซกยองเพื่อนร่วมชั้นของซงหลี่เซียน ขอโทษนะ โอ้จริงสิ
에이, 설마.
คราวหน้าระวังกว่านี้นะ
崔世静还好心帮德巴找来，他要找的书籍。
ชเวเซกยองใจดีช่วยฉันหา หนังสือที่ฉันกำลังหาอยู่
看着眼前的宋立宪，
มองซงหลี่เซียนที่อยู่ตรงหน้า
感觉完全变了一个人，
รู้สึกเหมือนกลายเป็นคนละคนไปเลย
而且还不认识自己，
แถมยังจำตัวเองไม่ได้อีก
说话的语气
แม้กระทั่งน้ำเสียงเวลาพูด ก็ต่างจากปกติ
也和平时不一样。没过多久，终于开学了。
ไม่นานนัก ในที่สุดวันเปิดเทอมก็มาถึง
以前的宋立宪
ซงหลี่เซียนคนเดิม
每次都是没到学校就下车了，而这一次，
ทุกครั้งจะลงรถก่อนถึงโรงเรียน แต่ครั้งนี้
在宋立宪的身体是德巴的灵魂，
ในร่างของซงหลี่เซียนคือวิญญาณของเดบา
他不想那么低调，
เขาไม่อยากจะเก็บตัวเงียบเกินไป
让司机把他送到了学校门口。
จึงบอกให้คนขับรถไปส่งที่หน้าโรงเรียน
而此时的德巴内心暗自决定，
ในตอนนั้นเดบาตัดสินใจอย่างเงียบๆว่าจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับซ่งหลี่เซียน
要为宋立宪讨回公道，教训那些欺负他的家伙，
สั่งสอนคนที่รังแกเขา และช่วยให้เขามีชีวิตที่ปกติ
并且让他过上正常人的生活。来到班里，
เมื่อมาถึงห้องเรียนเพื่อนๆทุกคนจำเขาไม่ได้
同学都不认识他，
เพราะก่อนหน้านี้ซงลี่เซียนไว้ผมยาว
因为之前的宋立宪是长头发，整张脸都被挡住了，
เลยทำให้ใบหน้าถูกผมบังหมด
班里的同学
เพื่อนๆในห้อง
都没看清楚过他的样子。
ไม่เคยเห็นหน้าเขาชัดๆสักที ตอนที่อาจารย์เรียกชื่อ
老师点名后，班里的同学都震惊了。
ทุกคนในห้องก็ตกใจกันหมด เขานี่เหรอซงลี่เซียน
정도 알다시피 소년?
เขาคือซง ลี่เซียน จริงเหรอตอนที่พวกเขามาถึงก็หล่อขนาดนี้เลยเหรอ ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าก้มหน้าตลอดเวลาเหรอ ตาโดนผมบังตลอดเวลาเลยนี่นา เป็นเพราะโดนบังเลยจำไม่ได้เหรอ แต่ว่าเขาหล่อจริงๆ นะ
这时崔世静才想起，
ตอนนั้นเองที่ชเวเซกยองนึกขึ้นได้
当时在书店遇见的就是宋立宪，而经常欺负他的洪载
คนที่ฉันเจอที่ร้านหนังสือตอนนั้นคือซ่งหลี่เซียน ส่วนฮงแจมินก็มักจะรังแกเขาเสมอ
目光中满是轻蔑。
สายตาเต็มไปด้วยความดูถูก พอคุณครูเพิ่งเดินออกไป
老师前脚刚走，洪载明就起身来到了宋立宪的座位前，
ฮงแจมินก็ลุกขึ้น และเดินไปยังที่นั่งของซ่งหลี่เซียน
一脚踢在宋立宪的椅子上，他还是像以前一样质问宋立宪。
เขายังคงเหมือนเดิมถามซ่งหลี่เซียน ไอ้หนูทำไมช่วงวันหยุดถึงไม่ตอบข้อความของฉัน หรือว่านายก็คิดถึงฉันเหมือนกัน
너도 나 보고 싶었냐?
ข้างนอก อะไรนะ
난 네가 너 무 보고 싶었다.
ฉันอยากเจอนายมากเลย ฮงแจมิน
재민아.
ฮงแจมินเต็มไปด้วยความประหลาดใจและยากที่จะปรับตัว
洪载明心里满是惊愕和不适应，曾经在自己面前唯唯诺诺的人，
คนที่อยู่ตรงหน้าเขาเคยก้มหัวด้วยความกลัว ตอนนี้กลับใช้ก้าวร้าว
如今却突然用一种盛气凌人的口吻说话，让人感觉
เย่อหยิ่งจองหอง ทำให้เขารู้สึก
像是被一直温顺的绵羊突然顶撞了一下。
เหมือนโดนแกะน้อยขี้สงบ โขกเข้าให้ หลังเลิกเรียนตามปกติ
下课后，像往常一样，洪载明的小弟把宋立宪带到了外面。现在的宋立宪根本不把他们放在眼里，
ลูกน้องของฮงแจมินจะพาซงลี่เซียนออกไป ผมไม่สนใจพวกมันเลยเพราะในร่างกายของผม
因为在他的身体里是黑帮大哥德巴的灵魂。
คือวิญญาณของเจ้าพ่อเดบา พวกมันไม่กล้าเชื่อหรอก
小弟们根本不敢相信，宋立宪此刻还笑得出来。
ซ่งหลี่เซียนยังยิ้มออกมาได้ในตอนนี้ คนที่เคยถูกเขาแกล้งมาตลอด
那个以前总被自己欺负的人，
ตอนนี้น้ำเสียงที่พูดออกมา
现在说话的腔调中
กลับเต็มไปด้วยความหยิ่งผยองที่ไม่เคยมีมาก่อน
竟带着一种前所未有的跋扈。
ผมได้รับบาดเจ็บทางสมองตอนกระโดดลงมาจากสะพานลอย
어, 내가 떨어지 면서 대가리를 좀 다쳤거든? 그때 정신이 번 쩍 들더라 고.
แล้วผมก็ตาสว่างขึ้นมาทันที
그래서
ผมตกลงมาจากสะพานลอยคนเดิน
네가 내렸 지?
คุณเป็นคนผลักผมใช่ไหม
네가 떨어 져 놓고 왜 나한테 지랄이 야?
ฉันล้มเองชัดๆจะมาโทษฉันได้ยังไง
그 정도 괴 롭혔 으면 네가 민 거지.
นี่คุณทำกับฉันแบบนี้ มันก็เหมือนกับคุณผลักฉันลงไปนั่นแหละ
네가 죽인 거 다 지금.
ฉันคือฮงแจมยองคนที่ถูกคุณฆ่าตาย
이 새끼 가
บ้าไปแล้ว เหมือนต้นหญ้าที่ถูกเหยียบย่ำ
就像被自己踩在脚下的小草，猛地挺直了腰杆，让人猝不及防的感到一种被挑衅的恼怒。
แล้วอยู่ๆก็ยืดตัวขึ้น จนทำให้ตั้งตัวไม่ทัน รู้สึกเหมือนถูกยั่วยุให้โกรธ ในขณะนั้นลูกน้องคนหนึ่งก็ลงมือก่อน
这时，一个小弟先动了手，德巴一个漂亮的左闪身
เดอบ้าหลบการโจมตีด้วยการโยกตัวไปทางซ้ายอย่างสวยงาม ชกเข้าที่ใบหน้าของเขา
打在他的脸上。此时在场的小弟都惊呆了，
ในขณะนั้นลูกน้องที่อยู่ที่นั่นต่างก็ตกตะลึง ไม่มีใครกล้าเชื่อว่าซ่งหลี่เสียนกล้าตอบโต้
都不敢相信宋立宪敢还手。
ในขณะนั้นก็มีลูกน้องอีกคนพุ่งเข้ามา
这时又有一个小弟冲了上来，
เพราะร่างกายน่าเป็นของซ่งหลี่เสียน
因为身体是宋立宪的，自己就算再会打架，
ถึงแม้ว่าผมจะเก่งเรื่องการต่อสู้แค่ไหน ก็ไม่สามารถแสดงออกมาได้แค่ยกเดียวเท่านั้น
也发挥不出来。仅仅摔了一个回合，宋立宪就被踢晕了过去。
ซ่งหลี่เสียนก็โดนเตะจนสลบไปแล้ว อาน่าหงุดหงิดจริงๆช้าเกินไป
아, 더럽게 느리네.
ตอนที่เขาฟื้นขึ้นมา
当他醒过来的时候，
ชเวเซกยองก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง
崔世静却出现了。
เห็นซ่งหลี่เสียนบาดเจ็บ
看宋立宪受了伤，崔世静告诉他。
ซงอีกยองบอกกับเขาว่า แย่จัง
그런 교 실 들 어가 면
ถ้ากลับไปห้องเรียนแบบนี้ เพื่อนๆในห้องก็จะหลบหน้าเธออีกเหมือนเดิม
올해도 애들이 너 피 할걸?
ไปห้องพยาบาลเถอะ
来到卫生室，崔世静在给宋立宪处理伤口时，他问宋立宪当时在书店，
เมื่อชเวเซกยองทำแผลให้ทรงริพร เธอถามทรงริพรว่าตอนที่อยู่ที่ร้านหนังสือ ทำไมถึงแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเธอ
为什么装作不认识他？难道他们不是朋友吗？
หรือว่าพวกเขาไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ
宋立宪赶紧解释。
ซ่งหลี่เสียนรีบอธิบาย
기억 상 실이 다.
จริงๆแล้วฉันความจำเสื่อม ฉันความจำเสื่อม อะไรนะ เพราะประสบอุบัติเหตุร้ายแรงมาก
큰 사 고가 있 었 거든.
หัวของฉันได้รับบาดเจ็บ
머리를 좀 다쳤어.
崔世静压根不相信宋立宪的话，其实他们根本就不是朋友。崔世静是为了试探他
ทุยซื่อจิ้งไม่เชื่อคำพูดของซ่งหลี่เสียนเลย ที่จริงแล้วพวกเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกัน โชเซกยองจงใจพูดแบบนั้นเพื่อหยั่งเชิงคุณ เขาจงใจพูดแบบนั้นเอง
才这样说的。
우리 친구였던 적 없 어?
พวกเราไม่เคยเป็นเพื่อนกัน คุณไม่เคยข่มขู่ผมเหรอ
너 나 협박했잖아.
เพื่อหยั่งเชิงคุณ
떠보려고 절친이라고 한 거야.
ผมถึงได้บอกว่าเป็นเพื่อนที่ดีของคุณ
그 비 오는 날 우리 집 앞에 와서 시 키는 대 로 하지 않으 면
วันที่ฝนตก เขามาที่บ้านฉันแล้วบอกว่าถ้าฉันไม่ทำตามที่เขาบอก
내 본 성이 어떤 지 사람 들에게 폭로할 거랬지.
เขาจะบอกทุกคนเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของฉัน
송이현이 육 교에서 떨 어진 그날을 말하는 건 가?
เขากำลังพูดถึงวันที่ซงลี่เซียนตกจากสะพานลอยเหรอ งั้นวันนั้นเขาได้เจอกับชเวเซกยองเหรอ
그날 최재경을 만났다는 거 야? 송 이 현이 생 각하는 내 본 성이 어떤 지 모르겠 는데
ฉันไม่รู้ แต่ตัวตนที่แท้จริงของฉันที่ซงลี่เซียนคิดคืออะไร
송이현이 본성은 웬만한 애들보다 내가 더 잘 알아.
ฉันเข้าใจมันดีกว่าใครๆ
송 이현은 이 년 동안 날 스토 킹에 가 깝게 지켜봤으 니까.
เพราะซงลี่เซียนสะกดรอยตามฉันมาเกือบสองปี และตามฉันมา
德巴想起了宋立宪的日记中
ด็อกแบร์วนนึกถึงบันทึกของซ่งลี่เซียน บันทึกที่เขียนเหมือนกับที่ชเวเซกยองพูด
记录的和崔世敬说的一样，
กลัวว่าตัวเองจะถูกเปิดโปง
怕自己露馅，德巴起身离开了卫生室。
ด็อกแบร์จึงลุกขึ้นออกจากห้องพยาบาล
虽说模样和宋立宪别无二致，但行为举止却大相径庭。
แม้ว่ารูปร่างหน้าตาจะเหมือนกับซ่งหลี่เซียน แต่พฤติกรรมและท่าทางกลับแตกต่างกันมาก ชเวเซกยองยิ่งมั่นใจมากขึ้น
崔世敬更加确定他不是宋立宪。
เขาไม่ใช่หมีลี่เซียน
在教室里，他看见女同学五颜六色的笔，再看自己只有两支颜色的笔，刚好听见女同学说
ในห้องเรียน เขาเห็นเพื่อนผู้หญิงมีปากกาสีต่างๆ บังเอิญได้ยินเพื่อนผู้หญิงพูดว่า หลังเลิกเรียนจะไปร้านเครื่องเขียน
他们放学后要去文具店，
ดังนั้นเขาจึงเสนอว่าหลังเลิกเรียน
于是他提出放学后和他们一起去。
จะไปด้วยกันกับพวกเธอ งั้นผมขอไปร้านเครื่องเขียนกับพวกคุณด้วยได้ไหมครับ
그럼 나도 문 방구 방 문에 껴도 되겠냐?
อืม อืม เขาไม่ได้ตั้งใจจะไปเหรอ หลังเลิกเรียน
放学后，
นักเรียนหญิงสามคนอากาศหนาวขนาดนี้
三位女同学这么冷的天还穿着裙子。
ยังใส่กระโปรง
就在这时，宋立宪很绅士，
ในตอนนั้นเองซ่งหลี่เสียนแสนใจดีมาก เชิญสาวๆขึ้นรถหรูของเขา
邀请女同学上了他的豪车。他们都没想到，
พวกเขาไม่คาดคิดเลย
天天被欺负的宋立宪
ซ่งหลี่เสียนคนที่ถูกรังแกทุกวัน กลายเป็นว่าเขาเป็นคุณชาย
原来是位富二代。
ต่อมาซ่งหลี่เสียนพาพวกเธอไปกินข้าวที่ร้านอาหาร
随后，宋立宪带他们来到餐馆吃了饭。第二天，他买了各种颜色的笔，
วันรุ่งขึ้นเขาซื้อสีเมจิกมามากมาย ด้วยอารมณ์ขันของเขา
凭借着自己的幽默搞笑，把三位女同学逗得哈哈大笑。
เขาทำให้เพื่อนนักเรียนหญิงสามคนหัวเราะได้ มหัศจรรย์ไหมล่ะ ซ่งหลี่เสียนเธอเป็นอะไรไป ตลกจัง
德巴很享受现在的校园生活，因为在之前都是过着抢地盘、打打杀杀的日子，
เดบาชอบชีวิตในโรงเรียนตอนนี้มาก เพราะเมื่อก่อนเขา แย่งชิงพื้นที่ตีกันทุกวัน และในชั่วโมงพละ
并且他在上体育课时，
ด้วยความสามารถทางกีฬาที่โดดเด่น
凭借着出色的运动天
คะแนนเต็ม เก่งมาก ซ่ง ลีเซียน
连老师都觉得不可思议，以前的宋立宪根本做不到。
แม้แต่คุณครูก็ยังรู้สึก ซ่งลีเซียนคนก่อนหน้านี้ทำแบบนี้ไม่ได้เลย
新学期，老师都感觉
ภาคเรียนใหม่ คุณครูรู้สึกว่าซ่งลีเซียนเหมือนกลายเป็นคนละคน
宋立宪像换了一个人似的，
และเขาก็เปิดเผยพูดมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
而且他比以前更开朗，更会说话。
เมื่อได้รับคำชมจากคุณครู
面对老师的夸奖，他还不停地拍着老师的马屁。之前的宋立宪基本上不说话，更别说像今天这样拍老师的马屁。这让崔世敬更加肯定眼前的这个人
เขายังเอาใจไม่หยุดเลย ซ่งลีเซียนเมื่อก่อนแทบจะไม่พูดไม่จา ไม่ต้องพูดถึงการเอาใจอาจารย์แบบวันนี้เลย เรื่องนี้ยิ่งทำให้ชเวเซกยองมั่นใจว่าคนที่อยู่ตรงหน้า
根本不是宋立宪。
ไม่ใช่ซงลี่เซียนตัวจริงแน่นอน ตอนเลิกเรียนกลับห้อง
下课回教室的时候，看见父亲的秘书突然来了学校，他连忙追了过去，把秘书拽到了没人的地方，问他来学校干什么。原来是宋立宪在开学后用信用卡消费了不少钱，秘书打算限制他的消费，
พอเห็นเลขาของคุณพ่อมาที่โรงเรียนโดยไม่คาดคิด ผมก็รีบวิ่งตามไป แล้วลากเธอไปยังที่เปลี่ยว เขาถามเธอว่ามาโรงเรียนทำไม ปรากฏว่าหลังจากเปิดเทอม ซ่งหลี่เสียนใช้บัตรเครดิตไปเยอะมาก เลขาของเขาตั้งใจจะจำกัดการใช้จ่ายของเขา เลยมาที่โรงเรียนเพื่อจัดการเอกสารของเขาใหม่
所以来学校整理他的档案，然后送他去寄宿学校。
แล้วส่งไปที่โรงเรียนประจำ เมื่อก่อนซ่งหลี่เสียนปล่อยให้เธอทำอะไรก็ได้ตามใจ
以前的宋立宪可能任由他摆布，但是现在
แต่ตอนนี้
他的灵魂可是黑帮大哥德巴，他可不会惯着这个平时嚣张的秘书。
วิญญาณของเขาคือหัวหน้าแก๊งเดบา เขาจะไม่ตามใจ เลขาหน้าเชิดที่หยิ่งผยองคนนี้ คนอกตัญญู กล้าเถียงอีก ยังกล้าเถียงอีก ฉันเลี้ยงเธอมาให้เป็นแบบนี้หรือ
당 신이 얘 를? 회장 사모 오늘 내일 한다 던데 본처 죽으 면 본 처 자리가 어머니 께 될 것 같 으 니까
ได้ยินว่าภรรยาประธานกำลังจะเสียแล้ว ถ้าภรรยาหลวงตาย ตำแหน่งนั้นก็จะเป็นของแม่ฉัน
동줄 좀 타시나 봐요?
แม่ถึงได้ร้อนใจใช่ไหม
가짜는 가짜 계속 하려 면 하시 고.
ถ้าอยากจะใช้อำนาจก็ทำต่อไปเถอะ
뭐 나도 이 참 에 회장 아 들 노릇 좀 해볼라니 까.
ฉวยโอกาสนี้สิ ผมก็เตรียมตัวที่จะเป็นลูกชายของประธานเหมือนกัน
뭐 어떡해.친 자 확인 서 들고 기자들 앞 에서 만나게 해드려요?
คุณไม่อยากให้ผมเอางานตรวจ ดีเอ็นเอไปเจอนักเก่า
저기 요.
ฉันจะไปไหนฉันเป็นคนตัดสินใจ
내 가 어디 있을진 내가 정해. 당신이 아니 라.
ไม่ใช่คุณ
한 번만 더 학교 에서 마주 치면 당신도 이 꼴 난다 는 거
ถ้ายังโผล่มาที่โรงเรียนอีก คุณก็จะโดนแบบนี้เหมือนกัน
명심하 시고.
จำเอาไว้ให้ดี เลขากลับขึ้นรถด้วยความโกรธจนแทบระเบิด
秘书回到车上，感觉都要被气炸。他立马安排人准备对宋立宪动手。谁也不会想到，这个人
เธอรีบจัดการให้คนไปจัดการซ่งหลี่เซียน ไม่มีใครคาดคิดว่าคนคนนี้ เป็นลูกน้องของบีเออีกแล้วชื่อดอง
居然是德巴的小弟东水。
ตอนนี้เป็นช่วงเรียนพิเศษตอนเย็น
晚自习，
ทอยคินกำลังสอนซองหลี่เซียน
崔世敬在给宋立宪讲题的时候，趁他不注意，故意套他的话。
อยู่ จงใจวางกับดักเขาตอนที่เขาไม่ทันระวัง
근 데
แต่ชื่อจริงของคุณคืออะไร
넌 진짜 이름이 뭐냐?
เจ้าจิ้งจอกนี่
아,이 여우 새끼. 이러려고 야자까 지 한 거 야?
แค่เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องมาเรียนพิเศษตอนเย็นเลยเหรอ
송이야.
ซองหลี่ เซียน
안 넘어 가?
ไม่ติดกับดักหรือ
안 넘어가 는 게 아니 라 내 가 송 현이니 까 넘어갈 데가 없는 거다.
ไม่ใช่ว่าไม่ติดกับดัก เพราะฉันคือซ่งหลี่เซียน ดังนั้นฉันจะไม่ถูกหลอก โอ้คิดผิดแล้ว
틀 렸어. 진짜 이현 이는 그런 눈 으로 날 보 지 않아.
ซ่งหลี่เซียนตัวจริงจะไม่มองฉันด้วยสายตานั้น
宋立宪不明白，为什么崔世敬非要弄清楚自己的身份。
ทำไมถุยเซ่อาจิ้งต้องเปิดเผยตัวตนของเขาด้วยนะ
晚上，崔世敬睡觉的时候，
คืนนั้นตอนที่ถุยเซ่อาจิ้งหลับ เขาฝันว่าซ่งหลี่เซียนมาข่มขู่เขา
梦见了宋立宪威胁他的事情。
나 좀
ช่วยฉันด้วย
도와줘. 너라면 할 수 있
ถ้านายนายต้องทำได้แน่ๆ
싫어.
ฉันไม่ต้องการ
그럼 나 도
ถ้าอย่างนั้นฉันจะบอกคนอื่นให้รู้ถึงธาตุแท้ของนาย
네 본 성이 어 떤지 애 들한테 폭로할 거야.너 무 슨 말이 하 고 싶은 거야?
นายต้องการจะพูดอะไรกันแน่ ทั้งหมดมันหลอกลวง
그날
วันนั้น ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วคืออะไร
不知道是什么真实的本性，让崔世敬非常忌惮宋立宪的话。
ทำให้ชเวเซ็กยองระแวงคำพูดของทรงริพยอนมาก
接下来的日子，宋立宪每天都在健身房锻炼身体，来提升自己的体能。
วันต่อมา ซงลี่เซียนไปที่ยิมทุกวันเพื่อฝึกร่างกาย เพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางกายของเขา
为了进一步提升自己的敏捷性，宋立宪还加入了一些格斗技巧的训练。
ซงลี่เซียนยังเข้าร่วม คอร์สฝึกฝนทักษะการต่อสู้บางคอร์ส
他对着沙袋不断的出拳踢腿，
เขาซ้อมต่อยมวยและเตะกระสอบทรายอย่างต่อเนื่อง จำลองสถานการณ์ที่อาจเกิดความขัดแย้งขึ้นอีกครั้ง
模拟着和洪载明一伙可能再次发生冲突的场景，回忆起被他们修理时的无力感，
กับพวกของฮงแจมิน ทบทวนความรู้สึกหมดหนทางตอนที่ถูกพวกมันทำร้าย
这种感觉化为了他坚持下去的动力，因为只有这样才能真正的改变这个柔弱的身体，
ความรู้สึกนี้กลายเป็นแรงผลักดันให้เขาอดทน เพราะมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะเปลี่ยน ร่างกายที่อ่อนแอของเขาได้จริงๆและยังสร้างหลักฐานที่ดีสำหรับการแก้แค้นในภายหลัง
也为之后的复仇打下良好的基础。
หลังจากฝึกฝนอย่างหนักมาเป็นเวลานาน
经过一段时间的刻苦训练，宋立宪已经能明显感觉到自己的体能有了巨大的提升，
ซ่งหลี่เซียนรู้สึกได้อย่างชัดเจน ว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก กล้ามเนื้อของเขาก็ชัดเจนขึ้นด้วย
他的肌肉线条更加清晰，身体的爆发力和耐力都远超从前。
ความแข็งแรงและความทนทานของร่างกายเหนือกว่าเมื่อก่อนมาก เขารู้ว่า
他知道现在的自己已经不再是那个任人欺负的弱者，
ตอนนี้เขาไม่ใช่ คนอ่อนแอที่ใครจะมารังแกได้อีกแล้ว เขาพร้อมแล้ว
他已经做好了准备，无论是面对洪载明一伙，
ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับคนอย่างฮงแจมิน หรือความท้าทายอื่นๆในชีวิต
还是生活中其他的挑战，
เขาก็มีความมั่นใจและความสามารถในการรับมือ
他都有信心和能力去应对。